มาตรการในการควบคุมนะคะหยุดการพอกหางหมูในเรื่องของหนี้เสียหรือว่า NPL ของบ้านเรานั่นเองนะคะ ตอนนี้มันจะมีมาตรการที่เราก็เห็นกันมาแล้วตั้งแต่ในช่วงประมาณปลายปี 2566 นั่นก็คือจะพยายามแก้ไขหนี้ทั้งระบบนะคะตอนนี้ล่าสุดอยากจะให้มีการออกเกณฑ์ให้ทางแบงก์รัฐตั้งบริษัทร่วมลงทุนเพื่อมาบริหารสินทรัพย์ด้อยคุณภาพภายในระยะเวลา 15 ปี และก็ต้องเห็นความคืบหน้าเหล่านี้รวมถึงการจัดตั้งแล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้นั่นเองค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะทางรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินแบงก์ชาติคุณรณดลนุ่มนนท์ค่ะก็เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังและแบงก์ชาติได้หารือร่วมกัน และตระหนักถึงความจำเป็นในการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ด้อยคุณภาพในระบบสถาบันการเงินเฉพาะกิจนั่นก็คือรวมถึงแบงก์รัฐด้วยจึงมีมาตรการชั่วคราวเพื่อส่งเสริมให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจและบริษัทบริหารสินทรัพย์ร่วมลงทุนในกิจการร่วมทุนเพื่อดำเนินกิจการบริหารสินทรัพย์ด้อยคุณภาพกิจการร่วมทุนภายในระยะเวลา 15 ปีแล้วก็จัดตั้งกิจการร่วมทุนให้แล้วเสร็จภายใน 31 ธันวาคมปีนี้ด้วย โดยกิจการร่วมทุนนี้จะให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ด้อยคุณภาพอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นปรับปรุงโครงสร้างหนี้ปรับค่างวดและเงื่อนไขการชำระหนี้ให้เหมาะสมกับปัญหาและสภาวะการที่แท้จริงของลูกหนี้แล้วก็จะช่วยเพิ่มโอกาสให้กับลูกหนี้ในการจัดการหนี้ด้วยแล้วก็ลดอุปสรรคในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระยะถัดไปก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะของมาตรการภายใต้แนวทางการแก้ไขหนี้ทั้งระบบของภาครัฐนั่นเองค่ะพี่วิทย์
นะทีนี้หลายคนจะตั้งคำถามบอกว่าสิ่งนี้คืออะไรต้องบอกก่อนนะครับว่า รัฐเองเขาก็จะมีธนาคารในสังกัดนะครับอย่างเช่นกระทรวงการคลังบอกเขามีลูกอยู่7คน
ค่ะ
นะครับ7คนก็ผมไล่เรียงไม่หมดหรอกแต่ว่าที่คุ้นๆกันคือออมสินนี่ใหญ่สุดเลยนะครับธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธอส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์ Exim Bank แล้วก็ธนาคารอิสลามแบบนี้เป็นต้นทั้งหมดมีอยู่7ด้วยกันสิ่งเหล่านี้เขาเรียกกันว่า Special Financial Institutes นะครับเป็นกลไกของภาครัฐก็เฉพาะกิจการเลยเช่น Exim ก็จะทำเรื่องส่งออกนำเข้าแบบนี้เป็นต้นนะครับทีนี้การที่เขาบอกว่าจะใช้กลไกตัวนี้เป็นตัวช่วยซึ่งปกติก็ใช้ช่วยตลอดมาอีกคำหนึ่งที่เราได้ยิน
ค่ะ
AMC ครับก็คือบริษัทบริหารสินทรัพย์ก็คือ Asset Management Company นะครับโดยที่บอกครั้งนี้จะทำออกมาแล้วก็ให้เป็น JV คือ Joint Venture ถามว่าทำอะไรบ้างเวลาที่ระบบธนาคารเนี่ยมีหนี้ วิธีการทำก็คือว่าถ้าเกิดว่าหนี้เหล่านั้นมันปรากฏอยู่ในบัญชีของธนาคาร มันก็บริหารจัดการไม่ง่ายความคล่องตัวของธนาคารหรือ SFI เองก็ดีจะยาก บริษัทพวกนี้ก็คือว่าเอาหนี้นะครับซื้อหนี้มาถามว่าซื้อหนี้ซื้อไปทำไมก็ซื้อหนี้มาสมมติมันมี ในส่วนของ การบริหารจัดการสามารถที่จะทวงหนี้กลับคืนได้
ค่ะ อืม
ก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้อีกส่วนหนึ่งสมมุติว่าหนี้เหล่านั้นนะครับมีสิ่งที่เป็นตัว collateral หรือว่าตัวหลักประกันก็สามารถเอามาแล้วมาขายทอดตลาดได้นะครับอันนี้อธิบายกลไกให้ฟังก่อนว่า มันมีความหมายว่าอะไรทีนี้เราย้อนกลับไปแนวความคิดนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นใหม่นะครับเพราะว่าเดือนที่แล้วเลยนะครับก็คือมกราคมคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลเลขานุการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังนะครับท่านนี้เลยนะครับบอกว่ากระทรวงคลังก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจะจัดตั้งสิ่งนี้แหละครับก็คือ Joint Venture Asset Management Company JVAMC นะครับโดยจะเป็นการร่วมทุนของแบงก์รัฐเหล่านี้แหละก็คือ SFI ส่วนจะมีแบงก์อะไรบ้างจาก7แบงก์อันนี้ไปดูในไส้ต่อไปบอกว่าจะมีการร่วมทุนเนี่ยสัดส่วน55 50 ต่อ 50 ในไตรมาสแรกปีนี้ตั้งเป้าในการช่วยเหลือลูกหนี้ที่เป็น NPL ที่คงค้างนะครับกับสถาบันการเงินพิเศษของรัฐประมาณ3ล้านบัญชีมูลหนี้ 230,000 ล้านบาททีนี้ AMC ที่เล่าให้ฟังนี่แหละครับเป็นบริษัทหรือหน่วยงานที่ถูกจัดตั้งขึ้นโดยภาครัฐก็ดีสถาบันการเงินและเอกชนครับที่เข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหา NPL ให้กับสถาบันการเงินด้วยการซื้อ NPL ออกจากงบแสดงฐานะที่บอกถ้า NPL มันยังคงคาอยู่ใน balance sheet แบงก์เองก็ไม่สามารถที่จะปล่อยสินเชื่อได้ก็ช่วยประชาชนได้น้อยลงถูกไหมฮะเพราะมันติดคาอยู่ก็จะเอาหนี้ก้อนนี้แหละครับ
อืม ค่ะ
AMC ในกรณีจะเป็น joint venture
อืม
ซื้อออกไปบริหารจัดการเพราะว่าน่าจะมีความสามารถในการบริหารจัดการหนี้ ได้ดีกว่าแบงก์ก็จะได้ไปทำอย่างอื่นต่อไปนะครับทีนี้ แถลงธปท.เขาระบุบอกว่า อันนี้ต้นตอเลยมันมาจากช่วงการแพร่ระบาดโควิด -19 ก็เลยส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจด้วยนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการบริหารจัดการเรื่องหนี้ด้อยคุณภาพนะครับและการให้ความช่วยเหลือนะครับลูกหนี้ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะครับแต่ก่อนเองบ้านเราไม่ได้มีหนี้ ในส่วนครัวเรือนเยอะขนาดนี้ NPL ไม่เยอะขนาดนี้แต่มันเริ่มต้นเนี่ยมาจากโควิดเป็นต้นมาทีนี้ในช่วงโควิดระบาดหนักนะครับบรรดา SFI หรือสถาบันการเงินเฉพาะกิจหรือที่เรียกกันว่าแบงก์รัฐพวกนี้ออกมาตรการทางการช่วยเหลือทางการเงินให้กับคนค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยกลุ่มเปราะบางธปท.ยังระบุบอกว่าหวังว่ามาตรการนี้จะช่วยให้ลูกหนี้เนี่ยมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือต่อเนื่องนะครับในขณะเดียวกันสถาบันการเงินเฉพาะกิจก็คือ SFI สามารถบริหารจัดการสินทรัพย์ด้อยคุณภาพก็คือ NPL เหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถจัดสรรนะครับทรัพยากรให้รองรับการดำเนินการตามพันธกิจนะครับและนโยบายภาครัฐในการที่จะเดินหน้าต่อไปในการช่วยเหลือประชาชนต่อไปพูดง่ายเป็นการตัดก้อนนี้ทิ้ง
อืม ค่ะ
แบงก์รัฐเองเขาจะได้มีความสามารถในการที่จะเอาทรัพยากรที่เขาเหลือเนี่ยแล้วไปจัดการในการให้ความช่วยเหลือประชาชนต่อไปอ่ะ
อืม อืม
เรื่องก็เป็นดังต่อไปนี้ก็คือเป็นเรื่องของกลไกการบริหารจัดการเพื่อที่จะทำให้บริษัทเหล่านี้เนี่ยเขามีสภาพคล่องในการช่วยเหลือประชาชนด้วยแหละครับน้องเมย์ครับ
ค่ะ อืมค่ะเพราะว่าจำนวนหนี้เน่าหรือว่า NPL หนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้มันก็สูงถึง 230,000 ล้านบาทด้วยกันนะคะก็ต้องเป็นการทยอยใช้มาตรการในการช่วยเหลือให้สัดส่วนตรงนี้มันลดลงลดลงถ้าไม่มีเลยก็จะดีมากแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรค่ะพี่วิทย์
ก็ AMC ก็จะมีความสามารถในการเอาหนี้เหล่านี้ไปบริหารจัดการได้นะครับก็เราจะเห็นนะครับบริษัทนี้เนี่ยจริงรูปแบบแบบนี้เอกชนก็มีนะ
อืม ค่ะ อืม
หลายส่วนด้วยกันแต่เนี่ยภาครัฐเขาจะมาทำเฉพาะ SFI นี่แหละครับ
อา
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ